สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะปล่อยพี่เฮงนะคะ ให้เดินเล่นออกจากเอ่อโรงเขาบ้างนะคะไปไปดูกัน เหนื่อยนะนี่เพราะว่าจะต้องดูโซ่ออกเยอะเลย โอ้ เออ มาติ้งก่อน
อืม
ไปครับ ไป
มันวันนี้โซ่ไม่ค่อยเท่าไหร่
อืมดูโซ่ไม่เท่าไหร่
หนูจะได้เดินเที่ยวแล้วค่ะ
ไม่ได้ปล่อยนาน
ใช่ไม่ได้ปล่อยนาน
พี่เฮงบอกว่าอิสระแล้ว
บอกไปตรงนี้
วันนี้ได้เล่นแล้ว เมตตา เมตตา
ยาวไปนี่ตอนนั้น ตรงนี้ออกก่อน วิธีการรื้อนะคะ ก็ต้องบิดน็อตก่อนนะ วันนี้จะไม่ปล่อยยาวมากนะคะ เพราะว่า เราปลูกผักสวนครัวไว้ด้วยนะคะ
ยังไม่ได้กิน
<laughs> เดี๋ยวไม่ได้กิน
พี่มหาเฮงกินหมดก่อน
ไม่ได้กินสี่เหยียบเล่นนะ ปล่อยให้แต่หายเครียด ไม่ได้ปล่อยนานเราไม่ได้ปล่อยประมาณเดือนหนึ่งนะ ถึงไหมไม่ถึงเนาะ
ไม่ถึง
ไม่ถึงจ้ะ
ประมาณสองอาทิตย์ไม่ได้ปล่อยสองอาทิตย์ อ่ะ มา มาสวัสดีค่ะ ผม มาก็มามาแม่มา มามามา เขาก็จะรู้นะคะ เขาจะรู้ว่าแม่หญิงจะปล่อย เขาจะรู้ อ่ะ นี่ ตัดทางขนาดนี้ วันนี้อากาศดีนะคะ ไม่ร้อนมากค่ะพี่ๆค่ะ อากาศไม่ร้อนมาก นะ
ใจเย็นๆนะจ๊ะ
เตรียมตัวนะคะ เข้าที่
<laughs> มันอยากเดินแล้วอ่ะ
เขารู้ด้วยนะ เขารู้ด้วยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
รู้ว่าแม่จะปล่อยนะ
จะได้ไปหาเมตตาแล้วค่ะ
เขาล็อกของเขานี่นะเดี๋ยวเดี๋ยว
เยอะเยอะ
<laughs>
เดี๋ยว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  เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
อยากออกแล้วแม่
ใจร้อนจริง
เดี๋ยวนิ่ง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 ก่อนนิ่งนิ่งก่อน
โอ้
นิ่งนิ่งนิ่ง ยังไม่หมด
อยากออกแล้วแม่
ยังไม่หมดลูก ใจเย็นๆพี่เฮง
ๆใจเย็น
หันข้างทางนู้นก็ได้พี่เฮง
อ้าวไป
แบบเนี้ยฮะจริงๆทางเนี้ยเอ้าเอ้า
ไปเที่ยวเลยไปหาเมตตาไป
ๆอยากร้อน
ไป
ไปหา
<laughs>
หาเมตตาเด้อ
เมตตาเลยจ้า
เออ
เออ ถึงไหม
เอ๋
ไม่น่าจะถึงนะ
<laughs> เอ๋หรือว่าเราจะมาดูแปลงผัก
โอ้เขามาดูมาตรวจงาน
เรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมพี่เฮงบอกว่าเรียบร้อยค่ะแม่แม่
<laughs> จะมือเมตตาเจ้าดู
เอ๊ะโอ้ถูหลังกันด้วยโอ้จ้าจ้าถูหลังกันด้วยโอ้ถูหลัง
<laughs>
ถูหลังกันด้วยอ่ะ
คิดถึงคิดถึงคิดถึงอันนี้
คิดถึงกันขนาด
ไหนปะไหนอ้อนนะคิดถึง
อืม ฮะ
พอเห็นเมตตาปุ๊บเขาโผล่เลยนะ
<laughs> ตลกเลยเนาะ
โอ้คิดถึงคิดถึงคิดถึ
จริงโผล่จ้า
ง
เก่ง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 
<laughs>
เก่ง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 
เอ๊ะ
เก่งเก่งเก่งกินแตงโมไหม
โอ้มันสั้น
หนูจะกินแตงโมไหมคะ
ปล่อย ปล่อยแบบนี้จ้าตั้งสองคนเลยกินคู่กันไปเลยจ้า
มามากินคู่กันนะ
ใครจะกินเก่งกว่ากัน
เมตตาจ้า <laughs> ตอบได้เร็วมากเมตตาเลย
มา
เนี่ยเนี่ยกินไม่ได้นั่นน่ะ
มาไม่เอาไม่เอานิ่งนิ่งนิ่ง
มาตรงนี้มาตรงนี้
โอ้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 ไม่ทันแล้ว
เมตตา
เออ
โอ้เนาะ
โอ้อีกแล้ว
อีกแล้วเลย
เฮ้เฮ้เฮ้
อีกแล้ว
มันไม่ใช่หรอก
น้องเมตตาเอ้ย
อ๋อใจเย็นใจเย็นเมตตาให้พี่เฮงด้วย
จะให้กินอยู่แต่ว่า
ใจร้อนเนาะ
อ๋อ
ให้กินอยู่ลูกแต่ถุงมัน
เมตตาให้พี่เฮงด้วย
อ่ะอ่ะ มา
โอ้โห แดงแดงฉ่ำๆไปเลยจ้า
ค่ะกินไปเลยลูกเออ
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยอร่อยจริง
ดูดู
พี่เฮงถึงไหม
อืม
ดูดูดูปากเขานะคะพี่พี่
พี่เขาเคี้ยวอยู่ถึงแต่เคี้ยวค่ะ
โอ้ปากเมตตากินแบบ อร่อยอร่อยมาก
อืม
ไหนน้ำแตงโมออกมาสิ
อย่าออกนะลากหัวแม่นะ
แม่แต่งตัวสวยด้วยนะ
น้ำแตงโม
อืมแต่งตัวมาสวยเลยนะคะ
อ่ะพี่เฮงกินกับน้องเมตตาแล้ว
พี่มาเฮงบอกว่า
กินด้วยกัน
น่าจะไม่ทันน้องเมตตา
ลำเกิงไปทำไม
เสร็จแล้ว
มานี่
อ๋ออร่อยอร่อยค่ะเมตตาบอกอร่อยมากเลย โอ้โห
อร่อยไหมเฮงมาเฮงอร่อยไหมลูกอ่ะ กินแตงโมหวานๆนะลูกนะ
อือหือแซ่บแซ่บแซ่บ
หวานๆฉ่ำๆนะคะ เอออร่อยอร่อยค่อยๆกินค่อยๆกิน
<laughs> โอ้
แต่เมตตาไม่ค่อยเท่าไหร่นะคนนี้
อ่ะอ่ะดูดูปากแม่ตาดูตาเขาเคลิ้มไปหมดเลย โอ้อร่อยอร่อย
อืมขอกินด้วยนะ
ทำไม อร่
อืม
หวาน
อยแม่ยิงบอกว่าอร่อย
แดงมากเลยอ่ะ
อืม อืม
โอ้ โอ้โหเอาอ้าปากขอเห็นฟันหน่อยอ้าปากเร็วๆอ้าปากแล้ว
อืม อืม
โอ้ไม่ไม่ไม่กวนก็ได้กินก็ได้อ่ะกินไปก่อน
อืม อืม
พี่มหาเฮงก็บอกว่าไม่กล้าแย่งน้องกลัวน้องไม่อิ่ม
<laughs>
<laughs>
อืม
โอ้โหนานๆทีจะได้มาอยู่กินด้วยกันข้างๆกันนะเนี่ยโอ้โห
อื ม กินด้วยกันเนาะ
เป็นภาพที่แบบตื้นตาตื้นใจมาก
ใช่บ่
มันน่ารักดี
มาอีกแล้วมาอีกแล้วค่ะ
โอ้โห ได้กินอีกแล
เยอะมาก
เต็มไปเลย
้ว
อืม อืม โอ้เสียงจอบแจ๊บจอบแจ๊บจอบแจ๊บเลยเนาะ อร่อยถูกใจแล้ว
โอ้มหาเฮงก็บอกอร่อย อร่อย
ลูกแตงโมนี่สวยจริงนะ
<laughs> มหาเฮงกินแต่อันเล็กๆเนาะ
อืม
<laughs> ให้แม่ตากินใหญ่ๆ ชิ้นใหญ่ๆ
แม่มาเองเขากินแบบมีมารยาท
อืม เมตตาเขารีบนะ
โอ้โห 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 โอ้โห
ไม่ตารีบกินกลัวกินไม่ทันเขา
โอ้โห
เออ
โอ้โอ้โอ้ยโอ้ไม่เป็นไร
โอ้โอ้ ขอดูนิดเดียวเอง อ่ะกินเลยพี่เฮงกินแล้วเร็ว
ทำไมต้องมองหน้าอย่างนั้นแล้ว
โอ้อร่อยอร่อย
โอ้นี่ค่ะพี่พี่แตงโมเยอะแยะเลยให้น้องเมตตามหาเฮงนะคะ
เก่งมากค่ะ
วันนี้
เก่งมากๆค่ะ
โอ้โห แซ่บ อร่อยมากๆเลย
เอ๋
โอ้โห โอ้โห
เอ๋ใจเย็นๆใจเย็นๆเมตตา
กลัวพี่มหาเฮงแย่ง อ
กลืนอ่ะ
อขอดูปากหน่อยไหนดูสิ
พี่เฮงเขาก็กินน่ารักนะ
ไหนดูหน่อย ดูตาสิโอ้โห
พี่เฮงก็กินแบบเรียบร้อย
ตาเคลิ้มเคลิ้มไปเลย
ได้ก็กินไม่ได้ก็ไม่กิน
อ๋อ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  อ๋อแซ่บแซ่บ
พี่ใหม่เขาไม่ค่อยเรื่องมากหรอก
อืมไม่เหมือน
แล้วน้องเมตตาล่ะคะ
ไม่เหมือนแม่ตาไม่เหมือนใครทุกคนเนาะ
ไม่เหมือนเมตตา นี่
ไม่เหมือนใคร
มหาเฮง
โอ
แล้วก็
้
นี่ค่ะ แล้วก็ในขณะที่นี้ก็เราลด ออกไปก่อน แล้วปลูกมะเขือเอาไว้กับพี่กับพริกนะคะ
อืม
เอาไว้กินนะคะ
โอ้อาจารย์
นี่
โอ้ขึ้นอยู่
โอ้โห
ขึ้นขึ้นไม่ตายไม่ตาย
ขึ้นขึ้น
ไม่ตาย
ดูจากสีแล้ว โอเค น่าจะได้กิน ภายในสองเดือน
เย้พรุ่งนี้ก็กินได้แล้ว
เย้
พวกนี้
พรุ่งนี้กินได้แล้วจ้า
อ้าว พวกเธออย่าไปใกล้เขาสิ โอ้โห ตัวเล็กก็ไม่กลัวเลยเนี่ย เอาเอา เอา นี่อีก เอาเอา อย่ามาทะเลาะกันตรงนี้นะ พอแล้วนะ
ถ้ามันโด่งนี่ได้เยอะมากเลยนะเนี่ย
แต่ผงก็ฟ้าด้วยเนี่ย ถ้ามันขึ้นออกมานี่สวยจริงนะนี่
อืม
กินแล้วเฮ้ย ฮึ
ตอนไหนเออเราเอาละจ้าจริง
อร่อยจ้า อร่อยแซ่บ
อร่อยมากค่ะโอ้ย
นี่
โอ้โห โอ้โห
มันเป็นอันนั้นไงมันเป็นหญ้า
ย่า
ก็คงจะหอมเพราะว่ามันมันมีอะไรนะเม็ดแตงโมด้วยมันก็คงจะหวาน
ไปแล้วพี่มหาเฮงไปแล้วพี่มหาเฮงไปแล้ว
อะไร ไปไหนอะ
พวกเธอจะอะไรของพวกเธอเนี่ย
ไปไหนก็โอ้ไปเอาแตงโมเยอะนั่น
ถึงไหมนั่น
ปิตาเอาไปยิงปิตาไม่ถึง
โอ้ไม่ถึงไม่ถึง ไม่
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวให้อีกโอ้ ถึงจ้าไปเรียบร้อย อะไรลูก แอนมาแต่นี่เอาแบ่งแบ่งแบ่งแม่ตาหน่อย โอ้ยเอาไปกินคนเดียวเลย
เออเอาไปกินคนเดียว
โอ้เขารู้จักกันนั่นด้วยนะ
เอาถุงออก
เอาแม่ตากินแตงโมดีกว่า
นี่จะปลูกพืชผักสวนครัว
ตากินแตงโมก็ได้เนาะ อ้าวสวัสดีค่ะ
ดูพี่มหาเฮงนะคะ
ค่ะสวยๆก่อนเลยค่ะสวยๆก่อน
มหาเฮงแอบกินคนเดียว โอ
จ้า
้
กินไหมอ่ะ ถ้ากินก็จ้าถ้าไม่กินก็ไม่ให้ จ้าก่อนจ้าสวยๆ
อืม
จ้าสวยๆจ้าสวยๆค่ะ
นั่งลง นั่งลง
อย่าพ่นพิษใส่ จ้าสวยๆก่อน จ้าสวยๆสวัสดีค่ะเอ้
จ้า เอ ยเนาะ
อ
โอ้โห อร่อย อร่อย ดูพี่มหาเฮงก็โอ้ยแอบกิน
และอันนี้ เอ๊ะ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  อันเดียวก็ไม่พ้นสายตาเธอนะแม่ตา
จะหมดอยู่แล้วพี่เฮงนี่ในถุงอีก
อ้าว แอบเอามันแก้วมากินคนเดียวเลยอ่ะ
เอ็ม เนี่ยเอ็มมา
อร่อยเลย
อร่อย
แดดออกแล้ว
มหาเฮงต้องเข้ามาอยู่ตรงนี้นะ นี่ตรงนี้นี่ มาเร็ว มามา
มาดูนะคะดูน้องหมาบ้านนี้นะคะ กินทุกอย่างที่ขวางหน้าเลยค่ะ
นี่จ้ามหาเฮงเมตตา
เป็นแตงโมเป็นกล้วยกินทุกอย่าง
เมตตา เมตตามหาเฮงนะคะ โอ้ มหาเฮงก็กิน สมุนก็เยอะแยะไปหมดเลย ดูค่ะ อันนี้รดน้ำแป้งผักนะคะ
ท้องฟ้าสวยมาก
หือ
อร่อยไหมคะ มากินต้นสับปะรดไปด้วยนะ เออกินไป เออกินแก้กินกับพี่มหาเฮงนะ
มหาเฮงแอบมาอยู่ตรงนี้
เฮงยังแอบกินอะไรนะมันแก้วอยู่
<laughs> มันแก้วกลัวน้องไม่ตาแย่ง
แต่เขากินนานเนาะ
เคี้ยวนานนะ
กินเรียบร้อย
สงสัยเหมือนจะมีอากาศช้างออกมา
<laughs>
อะไร
เคี้ยวนาน
เอียนเองเหรอ
โอ้
นะคะ กินมันแก้วกินมันแก้วมันแก้วหรือมันแก้ว
มันแก้ว
กินมันแก้วกับมหาเฮงนะคะ
เรียกได้ทั้งสอง
กินมันแก้วกับมหาเฮงนะคะ
อร่อยไหมจ๊ะ
โอ้
อร่อยมากจ้า
พี่มหาเฮงบอกว่า
เหลือไว้ให้พี่กินด้วยนะ
อร่อย
อ่ะเอาไป
อืม
<laughs> ขอกินด้วย
อ่ากินไปลูกอร่อยอร่อย
อร่อยมากเลยจ้า
อร่อยถูกใจมหาเฮงเนาะ
อร่อย อ๋อ โอ้ลมเย็นสบายมากเลยพี่เฮง
มิเชลมิเชลเป็นอะไรลูก
เอาเนี่ยบรรยากาศดีมากเลยนะคะพี่ๆวันนี้
เชลทำไม โอ้
กระโตงโอ้เนาะ
ทำไมแรกเยอะ
ถึงมัน
อร่อยไหมจ๊ะ
อืมแตงโมก็กินทีนี้กินทั้งมันแก้วกินทั้งแตงโม โอ้
อืม
โยนเลยจ้าทีนี้ฝั่งนู้นโยนแล้วจ้า
เป็นอะไร
เนาะเบี่ยงอะไรไม่พอใจ
เป็นอะไรจ๊ะ
ไม่พอใจอะไรอีกนั่น
เป็นอะไร อยากกินอะไรบอกแม่หมา
ได้กินของหวาน
อยากกินอะไรแตงโมนะ
อยากกินอ้อย
อยากกินอ้อย
โอ้ อยากกินอ้อย
อื ม
มีอะไรก็ค่อยๆคุยกัน
อืมโอ้มหาเฮง มหาเฮงกินเรียบร้อยมากเลย
ขอกินด้วยล่ะ ขอกินด้วยขอหน่อย
หนูกินเรียบร้อยมากเลยครับ
ขอหน่อยค่ะขอหน่อยขอหน่อย เดี๋ยวสปลาแบบปุ๊บ
อืม
กินทุกอย่างเลย อู้เดี๋ยว
อือหือ แล้วมาดูน้องเมตตากินแตกต่างกับพี่เฮงนะคะพี่พี่
อันนี้เขาวัยรุ่นเนาะ
อันนี้ยังวัยรุ่นแต่อันนั้น
<laughs> อู้
ก็ยังไม่แก่นะ
ชอบเสียงอ่ะ ไหนขอดูปากหน่อยเวลากินเป็นยังไง
อือ
ก็ฉันอร่อยอ่ะ
เรื่องกินเรื่องใหญ่สำหรับหนู
ก็ฉันอร่อยใช่ไหม อืมโอเคโอเค
นะพี่อ้อม
อร่อยอร่อย
M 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 โอ้เขาเลือกกินเลยนะ โอ้
มันยาก
โอ้ อืม
เว้ย
อย่าอย่าโยนก็พอเนาะ อืม อืม ถึงอยู่บ่
ทิ้งเลยนะ มานี่มานี่มานี่
ไม่ไปไม่ไปพอแล้ว
มาหาเมตตาเร็ว มาหาเมตตาเร็ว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 
จะเอาอะไรสับปะรดบอมันก็ยังไม่กินนั่นอันนั้นเอาให้ก็ยังไม่กิน
อู้ เฮ้เฮ้ห้าวห้าว อีเจนอะหมอกันละ
อืม
พอแล้วพอแล้ว
น้องมีความมีความพยายามอ่ะ
ดมกลิ่นอะ ดมกลิ่นเอา
อ่ะอ่ะจะเอาอะไรพี่หาเห็นจะเอาอะไรโอ้จะเอาเนี้ยโอ้
เอาอ้อยเอา นั่นไงอ้อยเหยียบทิ้งเต็มเลย
ไม่กินเนาะเขาก็ไม่กินเลยนะ หรือว่าไม่หิวหรือเปล่า
อืมคน ชอบ
เจ้าสับปะรดเหรอเมื่อกี้ก็ให้แล้วก็ไม่กิน ฮะเมื่อกี้ให้แล้วก็ไม่กิน อืม มาเดินมาอยู่กับแม่ตาแล้ว เดินมาอยู่กับแม่ตาแล้ว อาบน้ำอาบน้ำ
ร้อนร้อนลูกร้อน
โอ้ถอยถอย
วันนี้ไม่ชอบเล่นน้ำ หนาวมากไหนมากไหน
ไหนมาดู ต้นแมงลัก ผักอีตู่
ในขณะที่ที่น้องกินอยู่นะคะ
อันนี้
โหระพาเนาะ
เราก็มาลดพืชผักสวนครัวของเรากัน
ขอหัวละพาไปกินกับก๋วยเตี๋ยววันนี้
หวังว่าจะได้กินนะคะหวังว่าจะเติบโตให้เราได้กินกันนะคะ
นี่ค่ะพี่ๆโอ้โห
ได้กินแน่นอนค่ะ
อืม
สวยๆ
อันนี้ปลูกเดี๋ยวเดี๋ยวจะปลูกโหระพาไปทางนี้นางรัก
ทุกกระถางเลย
มันจะขึ้นดีเลยมันร่มได้เนาะ แต่เช้าเหรอ
อืม มะละกอ
โอ้ไปอยู่ด้วยกันแล้วไปทายก่อน
แม่โกให้ปลูกข้างรั้ว
เนี่ยเป็นตัวนี้นะ
เมตตามหาเฮง แน่ทำอะไรกัน
ทำอะไรจ้าสาวๆหนุ่มสาวทำอะไรกัน
อุ๊ยแอบทำอะไรกันเนี่ย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องมะตา สวัสดีค่ะพี่เฮงพี่เฮงกินอะไรอีกอะ อยู่นะพี่เฮงกินแตงโมแล้ว
ไม่สน
เวลาพวกเธออยู่สองคนมันก็น่ารักดีนะ
ฮะถึงไหมนี่
มันเหมือนคู่รักต่างวัย
ผู้รักทางไว้ เอามอไหม
อ๋อพี่สามปี
อ๋อ พี่พี่เป็นพี่เมตตาสามปีนะคะพี่มหาเฮง
สามปี
สามปี แล้วทำไมถึงดึงมาอย่างนั้น
อยากกินของเองสิ
ไม่มีแล้วเอาอะไร
เอาอะไรเอ๊ะ
อันนั้นกินไม่ได้กินไม่ได้
มารุม
โอ้มีความพยายาม
มันกินได้เหรอมารุม พอแล้ว
<laughs> ทำไมเป็นแบบนั้น อยากกินอะไรก็บอกก็ได้ไม่ต้องโยนใส่กันหรอก
บอกแล้วไงแต่ไม่เอาให้เหรอ
ก็กิน เอากินเอา เราจึงเรียนสอบรอเราตั้งใจแล้วกัน เอาเอาเอาอะไรอีกนั่น
อ้อยอ้อย
โอ้มันเลือกกินจริงๆเว้ยเออเออเออโอ้ถูตัวโอ้ถูตัวถูตัว อ่ะ งาพี่เฮงสวยมากเลยนะคะพี่ๆดูสิ โห
ถ้าขัดอ่ะจะสวยไง
ยาว ยาวขึ้นเยอะเลยเอ้า ยาวขึ้นเยอะ ตอนแรกมันเท่านั้นที่ขีดไว้นี่ยาวออกมาเยอะมาก นะคะพี่ๆ อ่ะทำอะไร
หนูอยากได้อะไรเนี่ย เอาเลยเอาเลย
โอ้ถึงว่าโอ้เก่งมากเลยครับเก่งมากเลยครับสักพักเลีย
เขาจะเหน็บอ้อยไว้ด้วยนะข้างๆอ่ะ
ตุลาหกกีดล่ะ ดำเกิง
กินหน้าเลยเนาะ ก็จะเหมือนเคี้ยวไม่ขาดนะเจ็บฟันจริงๆหรือเปล่า
เอ๊ะหรือว่าเราจะได้ของดีกันนะ
เยอะ
เอาทำไมเลือกขนาดนั้นล่ะเอา
เยอะ เยอะ
เอามีความพยายามนะคะพี่ๆมีความพยายามโอ้ดึงออกมาเองด้วยไม่ต้องให้ใครยกให้กินเลย
เอาไปเลย เออ
อืออุ้ยเจ็บไหมเจ็บไหม
<laughs> ตกเลยนะไม่ได้แกล้งนะไม่ได้แกล้ง
ได้ถ่ายไปไหมได้ถ่ายไปไหม
แต่ถ้าเนี้ยจีไหนเนี่ย ไอ้แค่กล่องเนี่ย
<laughs> ไม่ได้เลยแบบนี้ไม่ได้แล้ว
เอ๊ะเอ๊ะทำอะไรจ๊ะ
รำคาญที่เราพูดมากบอหรือว่ายังไง
เออ จะถ่ายให้ ผมจะเลยให้เกา
แต่ก็คือว่าบางทีมันก็แรงนะโดนหัวเลยอ่ะ นี่ก็นะคะมา ห่างเดียวเด้อไหนเด้อ ดีไม่แตก
เยอะ เมตตา
มันก็คงจ้องไว้
เมตตาคะ อร่อยไหมคะเพลงไปไหน
อุ้ยท่าอะไรเนี่ยแม่ตาท่านี้อีกแล้ว เอ้าเอ้า
จะไปดูกันอีกได้นะเขาเห็นมาอยู่ใกล้ได้ไม่ได้นะ
เออเออโอ้โอ้โอ้
เยอะ
โอ้โหโอ้โห
เยอะ
โอ้โหโอ้โห อย่าตดนะ
ทำอะไรนะ
โอ้ยจะอ๋ออ๋ออย่าอย่าอ๋ออ๋อตายแล้ว
โอ้อยากถูกพี่เฮงเหรอ พี่น้องเขารักกันเนาะรักรักแต่ว่าพี่เฮง พี่เฮงอารมณ์ไม่ดีแล้วแม่ตา
<laughs>
เฮ้ยไปดมขี้ตัวเองทำไมเหม็น